ครม.อนุมัติเยียวยาเราชนะ เจ็ดพัน บาท ใครบ้างมีสิทธิ์ได้ วันนี้ขอเกาะกระแสโครงการเราชนะนะคะ จะพาไปดูกันว่าใครบ้างที่มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการและใช้งานกันยังไงค่ะ โครงการเราชนะนะคะแน่นอนค่ะเป็นโครงการเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า แบบนี้ทั้งหมด สามสิบเอ็ดจุดหนึ่ง ล้านคนทั่วประเทศนะคะ ท่านจะได้ใช้สิทธิ์โครงการเราชนะที่จะโอนเงินให้กับประชาชนทั้งหมดเนี่ย เจ็ดพัน บาทด้วยกันผ่านเงื่อนไขต่างๆนะคะ วันนี้เรามาดูกันว่าใครที่จะมีประโยชน์ได้ประโยชน์จากโครงการนี้กันบ้างกลุ่มที่หนึ่งที่ได้ประโยชน์จากโครงการนี้ก็คือกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีอยู่ทั่วประเทศ สิบสี่ ล้านคนในขณะนี้ กลุ่มนี้ท่านไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ ท่านไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ เพราะว่ามีฐานข้อมูลของท่านอยู่แล้ว เพียงแค่รอรับการโอนเงินเข้ามาในบัตรสวัสดิการที่ท่านถืออยู่ สิบสี่ ล้านใบทั่วประเทศนะคะ จะได้รับสิทธิ์ในการโอนเงินทุกสัปดาห์จนครบ เจ็ดพัน บาทโดยจะโอนเงินงวดแรกในวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้เป็นต้นไปสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกคนค่ะ กลุ่มที่สองค่ะ คือกลุ่มของประชาชนผู้ที่ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการของรัฐก่อนหน้านั้น ก็คือโครงการคนละครึ่ง แล้วก็โครงการเที่ยวด้วยกันนะคะ ท่านก็จะได้เข้าสิทธิ์ เอ่อ ได้รับสิทธิ์เข้าร่วมโครงการนี้ เพียงแต่ว่าจะต้องมีการคัดกรองกันก่อน ท่านที่มีคุณสมบัติดังต่อไปนี้นะคะ ถึงจะได้เข้าร่วมโครงการนั่นก็คือ หนึ่ง มีสัญชาติไทยอายุ สิบแปด ปี บริบูรณ์ขึ้นไป ณ วันที่ครม.มีมติอนุมัติโครงการนี้ก็คือวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สอง ไม่เป็นผู้ประกันตนในมาตรา สามสิบสาม นั่นหมายความว่ามาตรา สามสิบเก้า มาตรา สี่สิบ ท่านสามารถเข้าร่วมโครงการนี้ได้ กล่าวโดยสรุปง่ายๆ คือเป็นผู้ประกันตนที่ไม่มีนายจ้างนะคะ เข้าร่วมโครงการนี้ได้ สาม คือไม่เป็นข้าราชการพนักงานของรัฐ รัฐวิสาหกิจ ข้าราชการการเมือง รวมไปถึงข้าราชการบำนาญ หรือผู้ที่รับค่าตอบแทนจากรัฐท่านหมดสิทธิ์นะคะ เข้าร่วมโครงการนี้หมดสิทธิ์โดยเด็ดขาด ต่อไปค่ะ คือต้องมีรายได้ไม่เกิน สามแสน บาทต่อปีนะคะ และมีเงินฝากในบัญชีทุกบัญชีรวมกันณวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ไม่เกิน ห้าแสน บาท ท่านถึงจะมีสิทธิ์ผ่านการคัดกรองเพื่อเข้าร่วมโครงการเราชนะนี้ และเมื่อท่านมีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการนะคะ ก็จะมีการส่ง เอส เอ็ม เอส เนี่ยยืนยันเข้าไปในแอปพลิเคชันเป๋าตัง ท่านก็เพียงทำแค่ว่ากดยืนยันรับสิทธิ์ ท่านก็จะได้รับสิทธิ์เข้าร่วมโครงการเราชนะทันทีโดยโครงการจะโอนเงินผ่านแอปเป๋าตังให้ท่านทุกสัปดาห์จนครบ เจ็ดพัน บาทนะคะ โอนเงินงวดแรกในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ และหากจะทราบว่าท่านมีสิทธิ์หรือเปล่า เข้าไปตรวจสอบสิทธิ์กันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม ค่ะ กลุ่มที่ สาม คือกลุ่มประชาชนทั่วไปผู้ที่ไม่เคยลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการใดๆเลยของรัฐ กลุ่มนี้แน่นอนค่ะว่าท่านจะต้องเข้าไปลงทะเบียนใหม่นะคะที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม ซึ่งจะเปิดให้ลงทะเบียนวันแรกก็คือ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไปจนถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ตั้งแต่ หกนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกาของวันดังกล่าว ท่านเข้าไปลงทะเบียนแล้ว เมื่อผ่านการคัดกรองและได้รับสิทธิ์ จะได้รับการโอนเงินงวดแรกในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ย้ำกันอีกสักนิดหนึ่งค่ะ เงินที่ได้ในครั้งนี้จะได้อยู่ สอง ช่องทางด้วยกันนะคะ ช่องทางที่หนึ่งคือผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ช่องทางที่สอง ผ่านแอปเป๋าตังนั่นเอง จะไม่ได้รับเป็นเงินสดย้ำค่ะ ไม่ได้รับเป็นเงินสดค่ะ และเมื่อได้เงินมาแล้วเราสามารถนำเงินตรงนี้ไปใช้ได้ที่ไหนบ้าง หนึ่ง คือใช้ผ่านร้านค้าธงฟ้าประชารัฐนะคะ สอง คือใช้ผ่านร้านค้าที่ร่วมโครงการคนละครึ่งก่อนหน้านี้ได้ และ สาม ค่ะ คือผ่านร้านค้าและสถานบริการที่จะเข้าร่วมโครงการ เราชนะในครั้งนี้นะคะสำหรับผู้ประกอบการร้านค้าสถานบริการใดที่อยากจะเข้าร่วมโครงการเราชนะครั้งนี้นะคะ จะมีการเปิดให้ลงทะเบียนด้วยเช่นเดียวกัน ในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สาม วันเท่านั้นนะคะ เข้าไปลงทะเบียนกันได้สำหรับผู้ประกอบการ สำหรับระยะเวลาในการใช้เงิน เจ็ดพัน บาทของท่านที่จะมีการโอนเข้าแอปเป๋าตังนะคะ แล้วก็โอนเข้าบัตรสวัสดิการทั้งหมดใน เจ็ดพัน บาท ท่านสามารถใช้ได้ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ แล้วถ้าเกิดว่า เกินกำหนดสิ้นเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ท่านยังใช้เงินไม่หมดนะคะ แน่นอนค่ะ ท่านจะถูกตัดสิทธิ์การใช้เงินนั้นทันที ย้ำนะคะ ถูกตัดสิทธิ์ทันที เพราะฉะนั้นใช้ให้ดี ใช้ให้คุ้ม และใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับโครงการเราชนะนี้ค่ะ โดยท่านจะต้องมี เอ่อ เขาเรียกว่า คิดก็พูดไม่ออกแป๊บนึง ลืม เอาข้อสองใหม่นะ เออ คุณสมบัติ เอ้ย คิดคำนี้ไม่ออก นี่ ถึงไหนแล้วนะ ผู้ประกอบการ ใช้สิทธิ์ โอเค แล้วก็ มีการตรวจสอบสิทธิ์ สิทธิ์ผู้เข้าร่วมโครงการ รู้นะว่ามันคืออะไร เขาไม่เข้าใจว่าพูดอะไรอ่ะ เอาข้อสองใหม่นะ